จริงๆเขาควรชินได้แล้วนะคะต้องบอกเลยว่าอาจจะยากนิดนึงนะคะ เพราะผู้จัดการจะเข้ามาดูแลเต็มตัว
เท่าไหร่พี่อ้ำถามวันนั้น
40,000เอง
โอ้
ไม่เราคุยกันแล้ว
ไม่รับค่าตัว
ว่าไม่โอ๊ย
เรื่องเงินไม่ได้
ค่าตัวปรับเสียงขอโทษนะคะ ค่าตัวเนี่ยมันรับอยู่แล้วจากทางช่อง แต่พี่เอเขาก็จะมีซองให้เรา
พิเศษ
แล้วข้อเสนอ
ถ้าอ่านบทแล้วรู้สึกว่ามีอะไรที่เราไม่ชอบ
อยู่บ้าน
พรุ่งนี้ไป
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นค่ะ
อ๋อ
ปกติดีค่ะ
ไปเที่ยวกับใครครับพี่อ้ำค่ะ
เพื่อน20 คน
หรือวาเลนไทน์ไทยหรือเปล่าคะหรือว่ายังไง
ไม่ค่ะเผอิญว่าทุกคนว่างวันนี้ค่ะเขาบอกกุมภาเป็นเดือนที่หิมะสวยที่สุดปุยเยอะที่สุดอะไรเงี้ยค่ะก็เลยว่าไปเดือนนี้
ค่ะ ไปเยอะหนาว
ไปกุมภาทุกปีอยู่แล้วค่ะ เริ่มมี
เริ่มมี
เอ๊ะตีเนี่ยพูดไม่เข้าใจว่าเริ่มตอนนู้นพูดถึงมิถุนา
หมายถึงว่าจะเปิดตัวช่วงนั้นหรือยังไงพี่อ้ำเริ่มคุย
ไม่ค่ะเริ่ม
เอาเริ่มสตาร์ทกลางมิถุนา
อ๋อ คือ
เขียนให้ถูก
ถ้ายังไม่มิถุนา
เดี๋ยวจะหาว่าเอาบีนักข่าวพูดไม่รู้เรื่อง
เริ่
ก็คือถ้ายัง
มเข้ามา
ถ้ายังไม่มิถุนาคือยังไม่เริ่มคุยกับใครทั้งสิ้นนี้หรอพี่อ้ำ
หรือว่าตอนนี้มีคุยแล้วยังไม่อยากจะแจ้งเดี๋ยวแบบว่า
มันไม่มีหรอก ไม่มีหรอกมีเมื่อไหร่ก็จะไม่บอกแน่นอน
รอบนี้คือพี่อ้ำจะเก็บเงียบเลย
ต่อให้มีก็ไม่บอกค่ะ
ถือเคสหรือว่ายังไง
ไม่ถือเคสค่ะ จริงๆเขาควรชินได้แล้วนะคะ
ทำไมอ่ะเขาโดนขโมยบ่อยเหรอ
เขาโดนบ่อยเหรอ
เขาโดนบ่อยนะคะก็ปีที่แล้วที่เราไปวิ่งไปบ้านเขาเพื่อจะมาดูว่าใครเอากระเป๋าเขาไปอะไรเงี้ยปีนี้ก็จะมาเป็นเสื้อผ้าอีกอะไรเงี้ย
แต่ว่าพี่เอนี่โดนหลายครั้ง
คือเขาเป็นคนที่
ใจดี
ผู้ให้
เขาจะเป็นเหมือนที่เราเห็นกันอย่างเงี้ยแล้วรับหลังเขาก็จะกลับบ้านเขาไม่สนใจเลยเขาก็ถอดผมถอดเลยเขาก็ทิ้งไว้ถอดเสื้อผ้าเขาทิ้งวางไว้เขาขึ้นห้องแล้วประตูบ้านผมไม่ล็อกนะคะอาจจะมีคนเข้าออกก็ลืมแล้วคนนี้เขาคงอาจจะดักไว้ตอนนี้บอกให้เขาเปลี่ยนเป็นแบบเปลี่ยนล็อกประตูแล้วก็เซฟก็คือ ติดกล้องวงจรปิดเพิ่มขึ้นแล้วตอนนี้ค่ะคือในโจรก็ต้องบอกเลยว่าอาจจะยากนิดนึงนะคะ เพราะผู้จัดการจะเข้ามาดูแลเต็มตัว คือคิดไว้ก่อนไปแล้วว่าเราซื้อส้มไปฝากเขาดีกว่าเนอะก็ 1,700 จำได้ว่าไม่ออกตังค์บอกเพื่อนผักซื้อส้ม 1,700 999 บาท คุ้ม
จ่ายหรือยังพี่อ้ำค่าส้ม
เพิ่งจ่าย
อ๋อ
โอนไปให้เพื่อนอีกคน
โอเค
แต่เราก็เอาซองไปให้เพื่อนๆเยอะเหมือนกันนะครับพี่อ้ำวันนั้น
คุ้มค่ะคุ้ม โอ้
วันนั้นแบบดีใจดีเหรอคะหรือว่ายังไง
ไม่ใช่อะอึ้งไงเพราะว่าเพิ่งเดินเข้าบ้านมายัง ถ้าได้กินข้าวแล้วอาจจะไม่ให้ไง
เท่าไหร่พี่อ้ำถามวันนั้น
40,000เอง
มีเคล็ดลับไหมครับมีเคล็ดลับไหม
อ่า
คือเคล็ดลับเรารู้อยู่แล้วว่าคนที่เราจะไปหาเนี่ยเขาเป็นคนใจบุญ
อ่า
แล้วเราก็คิดว่าถ้าเราถือส้มไปตามธรรมเนียมอ่ะต่อให้เขาเป็นคนใต้ไม่ใช่คนจีนแท้ ตามธรรมเนียมแล้วเขาก็จะต้องแบบว่าตบซอง
ต้องให้
ของคืนให้แก้เคส
เราแต่เขาเตรียมมาตั้งแต่ต้นเลยเราก็ดีใจว่าเออพี่ไม่ลืมแต่เราบอกว่าเราไม่ได้หวังอะไรนะจริงๆเพราะเราได้เขามาเยอะแล้ววันนั้นก็คือเอาแค่ขำๆว่าเราจะไปหาเฉยๆ เราขออ่านบทก่อนนะ เพราะเรื่องนี้ ได้ฟังจาก คนเขียนบทแล้วมันสนุกมากใช่ แล้วมันก็ยากมากเลยนะ ยากจริงๆแล้วมันก็
เออ
เยอะมากเลยนะแล้วคิดว่าน่าจะแบบ
แสดงว่า
วันนั้นคือวันที่เราไม่อยากจะมารบกวนเขาเลยเพราะรู้ว่าเขาต้องจ่ายเยอะไงวันนั้นคือไม่ได้หวังแล้ววันอื่นเราแกล้งเขาได้ไงแต่วันนั้นคือว่าเขาจ่ายเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ย
วันเดียวเลยเหรอ แล้วเราไปทำไมครับพี่อั้มวันนั้น
เพื่อนไปกันหมดไงแล้วก็ขำๆว่าถือส้มไปก็คงให้แต่จริงๆแล้วเราไม่อยากได้เขาหรอก
อ๋อ เออ
แต่ละคร
ไม่คืนซองอะค่ะแม่
ไม่คืนเพราะเขาเอาเราไปเยอะใช่กำลังจะเริ่มอ่านอยู่เพราะตอนแรกมันยากมากเพราะมันงงว่าตัวละครมันเยอะ
ค่ะ แสดงว่ามีใจแล้วนะพี่อั้มอ่านบท
สงสารเขาไงเขาก็รู้ตลอด
ตามกล่อมตลอดเลยไหมคะว่าแบบเวลาเจอ
ใช่ใช่พี่เอ
จริงๆเขามีนอกจากยื่นบทมาแล้วก็แบบว่ายื่นค่าตัวเพิ่มให้เพราะว่าเขาตื้อมาหลายปี
แล้วต่อรองไว้ยังไงไหม
พูดเลยพูดเลยพูดออกสื่อพูดเลย
ไม่เราคุยกันแล้ว
ไม่รับค่าตัว
ว่าไม่โอ๊ย ค่าตัว
เออ
ปรับเสียงขอโทษนะคะ
เออ
ค่าตัวเนี่ยมันรับอยู่แล้วจากทางช่อง
อ่า
แต่พี่เอเขาก็จะมีซองให้เราว่า
พิเศษ
เท่าไหร่อะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้กันแล้วแต่ ความกรุณาของพี่เขาแต่เราก็รู้สึกว่าเรื่องนี้มันเหนื่อยจริงๆนะ
เอออย่างนี้มันต้องแยกขยันนะพี่อ้ำเช่นสมมติว่าถ้าเป็นฉากดราม่ามันต้องมีซองเพิ่มเป็น2
อ๋อย้ำเรื่องจริงๆนะ
เท่าหรืออะไรอย่างเงี้ย
เรื่องนี้ยากมากยากมาก
เออเออเออ
อ่ะ
ยากมากจริงๆเลยเนี่ย
อ๋อมันต้อง
เริ่มเปิดใจดีกว่าที่ผ่านมาเราเขาไม่รู้หรอกตอนนี้เริ่มเปิดใจคือแบบคนเขียนบทพี่เขาบอกว่าเขาก็เล่าให้ฟังว่าอุ้ยมันสนุกมากสนุกมากจริง
เออ
สนุกมากจริง แล้วมันก็ยากมากด้วย
ดราม่ามันหนัก
ยากมาก
อ่า
คือพี่เอเขาทราบว่าเป็นช่วงพักผ่อนของอั้มอยู่แล้วที่อั้มไม่ค่อยรับงาน
อ่า
เขาก็จะปล่อยอั้มไปก่อนบอกอย่าเพิ่งตื้อสิถ้าตื้อจะไม่เล่น แต่ยังไงอ่ะเราก็ลองดูก่อนว่าขอเวลาเดือนหน้ากลับมาจากเที่ยวอะไรให้เสร็จแล้วขออ่านบทใช้เวลาเดือนนึงเพราะบทเขาจะขนาดนี้เลย
ถ้าสมมติเดือนหน้าเรากลับมาแล้วข้อเสนอ
ถ้าอ่านบทแล้วรู้สึกว่ามีอะไรที่เราไม่ชอบ เอาแก้บทเราอาจจะคุยกันได้อะไรเงี้ยแต่เราเป็นคนไม่ค่อยชอบแก้บทมันเหมือนแบบ
เป็น
ไปให้เกียรติคนเขียนบท
เรื่องนิสัยอ้ำปกติแล้วอะไรเงี้ย
แต่ถ้าข้อเสนอมันเพิ่มขึ้นมาเราก็รู้สึกว่าตัดสินใจได้ง่ายขึ้น
เป็นส่วนประกอบดีกว่าจริง
อ๋อโอเคโอเคค่ะ โอเคโอเค
โอเคนะ